เออนี่ไงมันเต้นบนมือพ่อแล้วเห็นไหม ไปปกป้องแม่ไปปกป้องแม่ก่อน ณชาวันนี้ทีเล็กณชามามาป่วนสนามแล้วพ่อว่าเนี่ย ทีเล็กณชาหรือเปล่า เจ้าคางคกลอยไปแล้ว โอ้เห็นไหม ณชาบอกพ่อณชาเจอตัวอะไรเจอตัวอะไรตรงไหน
ก็อยากอยู่ตรงนั้นอ่ะ
ตรงไหนอ่ะ
ตรงกำแพงตรงนั้นอ่ะ
สัตว์ประหลาดเหรอ
ตรงบันไดอ่ะ
อ๋อไหนไปดูสิ โอ้โห นั่นมัน สัตว์ประหลาดใส่ชุดโกโกวานี่นะ เอ้ยมันเต้นใหญ่เลยนะชาทำไมมันเต้นเยอะขนาดนั้นน่ะ ฮะ ฮะ เอ้ยมันมีใครมาใส่ชุดโกโกวามาเต้นได้ด้วยอ่ะ ฮะอันนี้เราทำยังไงกับมันดี ทำยังไงดี
ยิงไหม
ยิงไหม ได้นะณชาเรียกคาถาวิเศษมา โอ้โหอันนี้เรียกเรียกคาถาวิเศษมาได้แล้ว เอ้ายิงไปเลย ยิงพ่ออีกแล้วอ้าวยิงพ่อทุกทีเลยก่อนจะยิงสัตว์ประหลาดทำไมต้องยิงพ่อก่อนทุกทีเลยลูกเพราะว่าสับโกโกวาสัตว์ประหลาดโกโกวาให้ตัวเล็กดีกว่าเอายิงไปเลยลูกให้มันตัวเล็กลงเออโอเค อ้ายเป็นยังไงล่ะ เจ้าสัตว์ประหลาดชุดโกโกวาตัวเล็กกระปิดเดียวเลย <laughs> ให้มันมันเล่นเต้นบนมือพ่อดีกว่ามะ เออนี่ไงมันเต้นบนมือพ่อแล้วเห็นไหม โอเคมันเต้นอยู่เลยนะชาดูสิ อ่าพ่อจับไปให้นะชาใส่กระเป๋าไว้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 
ไม่เบา
เอาใส่ใส่ใส่ตะกร้าไว้ใส่ตะกร้าไว้ เออใส่ไว้ใส่ไว้เอาไปเล่นที่บ้านดีกว่า เอาดิใส่ไว้ค่ะ เย้ เราไปดูข้างในต่อไหมมันมีอีกไหมไปดูไหมครับ
ดู
โอเคทำไมต้องทำน่ากลัวขนาดนั้นด้วยไปเลยไหนคาถาพิเศษเป็นไง โอ้โหสวยจังเลยนะ
อันนี้มันจะดวงดาวหรือเปล่า
อันนี้มาจากดวงดาวอันนี้มาจากดาวอะไรคะ
ดาวชดาอันเนี้ย
ดาวสตาร์อันนี้มันรูปอะไรคาถาพิเศษรูปอะไร
รูปพระจันทร์ค่ะ
หันหันหน้าให้พ่อเลยสิคะ
รูปพระจันทร์
โอ้โหสวยมากกดสิคะ โอ้โหหันให้พ่อดูด้วยสิคะกดแล้วหันให้พ่อดูด้วย กดแล้วหันให้พ่อไอ้สวยจังเลยนะโอ้โห นี่ไงได้คาถาพิเศษมาแล้วเย้ ลุยไปแล้วไปต่อดีกว่า อ๋อข้างหลังณชามีอะไรอ่ะ มีทีเล็กได้ไงข้างหลังณชาทำไมมีทีเร็กได้เนี่ย โอ้ณชาเอาทีเล็กมามาเล่นสนามเด็กเล่นเหรอวันนี้ โอ้เอาทีเล็กมาด้วยนะโอ้โหตัวใหญ่มากเลยดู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 โอ้โห โอ้ไปแล้วณชาไปแล้วไปเล่นสนามเด็กเล่นแล้วนะครับโอ้โห สกปรกมากเลย <laughs> ฝนตกใหม่ๆนะครับใบไม้ร่วงเพียบไปหมดเลย
อะไรได้เปียกอะค่ะ
ฮะอะไรนะคะ
อะไรได้เปียกอะค่ะ
โอ้ยทำไมมันเปียกได้อะ
โดนฝน
อะไรนะคะ
โดนฝน
โดนฝนใช่ไหมเอางี้ละกันเรามีคฑาวิเศษนี่ใช่ไหม เรามีคฑาวิเศษใช่ไหม อ่ะ
ไปเก็บดอกกันเนี่ย
ณชาเสกให้สไลเดอร์มันสะอาดไหมจะได้เล่นได้ไหม เออเดี๋ยวให้ณชาเสกสไลเดอร์ให้สะอาดเลยนะครับเดี๋ยวณชาจะได้เล่นได้อ่ะหนึ่งสองสามโอ้โห นั่นไงสไลเดอร์สะอาดแล้วเย้เดี๋ยวณชาไปเล่นไหม เออเดี๋ยวให้ณชาไปเล่นนะครับ
เปียกเลย
ฮะ
เปียก
เออยังเปียกอยู่เลยคฑาเสียป่ะเนี่ยคฑาเสียเปล่าดูสิ วายคฑามันเสียแน่เลยวันนี้ฮะทำไมมันเสกอะไรไม่ได้เลยอะวันนี้ โอ้โหครับไปไปล่าตัวอะไรต่อไปล่าตัวอะไรต่อ ตัวอะไรมันตามหลังแม่มาแล้วนะ ไปปกป้องแม่ไปปกป้องแม่ก่อน เฮ้ยแม่หายไปแล้วไปดูสิ เมื่อกี้ เมื่อกี้มีตัวอะไรไม่รู้ตามหลังแม่มา แม่เห็นไหม วิ่งหนีแล้วโอ้ วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว โอ้โห ยิงไปยิงนะชายิงไปเออวิ่งแล้วยิงไปยิงอีกยิงอีกโอ้โห โอ้โห นั่นไงตัวที่ตามแม่มาน่ะโอ้โหณชายิงเข้าไปนะลูก ยิงไปยิงไปโอ้โหเจอคฑาวิเศษอันใหม่ลูกพระจันทร์ณชาเข้าไปครับ โอ้โหสัตว์ประหลาดมันถึงกับยอมแพ้ณชาไปแล้วเย้ เอ้ยณชา ใครมาเล่นไอ้ตัวนั้นมันมาเล่นสไลเดอร์ณชาอีกแล้วน่ะไอ้ฉลามตัวน้อยอ่ะไอ้ฉลาม dog อ่ะ sharkdog อ่ะ ใช่ไหม ฮะ
แล้ว
เออนั่นมันสไลเดอร์เรามาปื๊ดปื๊ดปื๊ดเลยอ่ะ ฮะเสกให้มันตัวเล็กเลยเสกให้มันตัวเล็กเลย
ที่บ้าน
เอาไปเลี้ยงที่บ้านเสกเลยเสกให้ตัวเล็กเสกตัวเล็กก่อน เออนั่นไงมันตัวเล็กกระปิดแล้วโอเค
มาจะมีค่ะ
เออมาเลยเจ้า sharkdog มาเลยลอยมาหาในมือณชาแล้วณชาเสกตัวเล็กนะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวณชาเดี๋ยวก่อนเสกตัวเล็กแล้วโอเคอยู่ในมือณชาแล้วกำมือกำมือก่อน เออใส่กระเป๋าไว้ใส่กระเป๋าไว้ใส่กระเป๋าไว้ไหนกระเป๋าไหนไหนกระเป๋าไหนกระเป๋าไหน
เลยใส่ตะกร้า
เออใส่กระเป๋าพ่อก่อนใส่กระเป๋าไปฝากแม่ไปฝากแม่ไปฝากแม่ ฝากแม่ไว้ฝากแม่ไว้ เอาอะไรยังไงกันแน่เนี่ย เอาใส่กระเป๋าใส่กระเป๋าพ่อไว้ เอาใส่ไว้ใส่ไว้ โอเค วันนี้ได้โชคได้ได้สัตว์ประหลาดโกโกวากับ sharkdog ไปเลี้ยงที่บ้านแล้วนะครับ
โอ้โอ้มาอีกแล้ว
ตัวอะไร
เครื่องบินทิ้งกับเวลามาอีกแล้ว
ทิ้งมาอีกแล้วโอ้โหเครื่องบินสมัยนี้มันพกสัตว์ประหลาดมาเยอะจังเลยนะ
วิ่งอยู่ข้างหลังแม่นะ
<laughs> เดี๋ยว
วิ่งหนีอีกอ่ะ
วิ่งอีกแล้วเหรอ โอ้โหโอ้โห โอ้โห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 ของคนแม่ลูกนะครับ วิ่งหนีสัตว์ประหลาดกันวุ่นวายเลยครับ โอ้ยทีเล็กมันตามไปแล้วทีเล็กมันตามหลังณชาไปแล้ว โอ้โหทีเล็กมันไปวิ่งด้วยนะน่ะ ณชาวันนี้ทีเล็กณชามามาป่วนสนามแล้วพ่อว่าเนี่ย ทีเล็กณชาหรือเปล่า อ๋อณชา พ่อว่าเราเก็บทีเล็กใส่กระเป๋าก่อนไหมฮะ
ไม่ใส่กระเป๋านะชายยิงไป
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนค่ะณชาเสกให้มันตัวเล็กไหม เอาอ่ะหนึ่งสองสาม อ่า
ไหนไหนตัวเล็กยังนะชายยิงคาถาไป
เจ้าทีเล็กตัวเล็กหรือยังอันไง คาถาวิเศษอันนี้ของณชามันสามารถทำให้ตัวเล็กได้เหรอลูก
แกะได้แล้ว
นี่ไงตัวเล็กนิดเดียวแล้วเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อเรียกไปใส่มือพ่อนะ ใส่มือพ่อใส่มือณชาดิ อ่าใส่มือพ่อนะ ไอ้มันค่อยๆลอยมาแล้วตัวเล็กใส่มือพ่อแล้วเย้งั้นเดี๋ยวพ่อเก็บทีเล็กก่อนนะมันป่วนสนามเด็กเล่นไปทั่วแล้วเนี่ยนะเก็บไปเล่นที่บ้านนะ โอเคปุ๊บ อ่าฮ่าอยู่ในมือพ่อแล้ว อ่ะณชาเก็บไว้ อ่ะให้แม่เก็บอีกทีนึงโอ้โหเก็บกันไปทอดๆเลยแล้ว
ไม่ใช่แค่ไปอีกแล้ววิ่งหนีอีก
เดี๋ยว <laughs> เอาวิ่งอะไรอีกแล้ววิ่งหนีอะไรอีกแล้วนะ ไปไหนแล้วเนี่ย โอ้โหเก็บดอกไม้เหรอดอกปีบร่วงเยอะขนาดนี้เลยเนี่ย โอ้หอมไหมหอมไหม
หอมมาก
โอ้หอมมากเลยหอมมากเลยโอเค
อันนี้ต้นโปรดของณชาเลยนะคะ
ดูสิคางคก มาดูสิพ่อกับแม่คางคก
อะไรนะคะอะไรนะ
คางคกอ่ะ
คางคกเหรอไหนอะ ไหนไม่เห็นเนี่ย ใช่จริงๆด้วยอะไรเนี่ยอะไรอยู่บนหลังคางคกด้วยทุกคนดูสิ
ไม่ไม้
เฮ้ยไม่มาไอ้คางคกนี่มันกินได้ไหมลูก
ได้มันมียาง
มันมียางเหรอพ่อกินนะ พ่อหิวอ่ะ
ได้มัน มันเดี๋ยวมันเอาดังใส่
ฮะ
มันเอาดังใส่เลย
เอายางใส่เหรอโอ้ยก็ต้องอยู่ไกลๆสิใช่ไหมไหนพ่อดูหน้ามันหน้าตาเป็นไงคางคกเนี่ย มันจะกระโดดใส่เราไหมเนี่ย โอ้ย ชัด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 อย่าไปใกล้มันลูกเดี๋ยวมันพ่นยางใส่เรา
ไกลไกลไกล
ไหนถอยถอยไปไกลถอยไปไกล โอ้โหโอ้โหไปไกลแล้วไกลเกินไปหรือเปล่า เอ๊ะ พ่อว่าคางคกตัวนี้มันอยากไปหาแม่มันหรือเปล่าลูก หึ
แม่
มันต้องมาตามหาแม่มันแน่เลยเนี่ยมันตัวนิดเดียวเนี่ยหลังฝนตกเนี่ย ฮะ อืม
ตามมา
เฮ้ยหรือว่ามันบาดเจ็บนะชา มันไม่ขยับเนี่ยเพราะว่ามันต้องบาดเจ็บแน่เลยอะ เฮ้ยคางคกบาดเจ็บแน่ๆเลย มีใบไม้อยู่ข้างหลังมันด้วยเนี่ย มันบาดเจ็บมันขยับไม่ได้เนี่ยมันจะไปหาแม่มัน ใช่แล้วล่ะเพราะว่าใช่แล้วล่ะ อืม แต่ว่าตอนนี้พ่อหาแม่มันไม่เจออ่ะแม่มันอยู่ไหนไปตามหาแม่ให้มันกันดีกว่าไป เออไปตามไปไหนอ่ะ
ตามไปหาแม่
ไปหาแม่เหรอคางคกมันหลงทางเหรอ
ฟัง
อ๋อไปหาแม่มันนะ
แม่คุณครบจะมาแล้ว
อืม โอ้โหณชาไปตามหาแม่คางคกนะครับ เจอไหมเจอแม่มันไหม
ไม่เจ
ฮะ ไม่เจอเหรอโอ้ทำยังไงดีอะทีเนี้ย
มาช่วยหน่อยสิพ่อ
<laughs> พ่อช่วยหาอยู่คะหาไม่เจอ เออไปไปดูสิ อ่า นั่นไงนะชาพ่อเจอแม่มันแล้วนะแม่มันมาตามลูกตรงเนี้ย เห็นหรือเปล่า ตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยเนี่ย หืม แม่มาตามลูกมันน่ะเห็นปะคะ เห็นไหมคะ ไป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  แม่มันมองหาลูกไม่เจอนะชาไปจับคางคกให้แม่มันดีกว่าไป เฮ้ยจับได้ป่ะมันมียางนะ จับ จับได้ป่ะมันมียางนะ ฮะ จับได้ไหมแล้วอย่างนี้จะไปหาแม่มันจะไปหาลูกยังไงอะ ณชามีอะไรหรือเปล่า คาถาวิเศษใช่ไหมเอาคาถาวิเศษเสกให้มันลอยไปหาแม่มันไหม เอาเลยอ่ะ หนึ่งสองสาม อ่ะหนึ่งสองสาม โอ้ยณชาเสกไปแล้วนี่เจ้าคางคก อืม เออเจ้าคางคกลอยไปแล้วนะ เฮ้ยณชานี่ไงเสกเลยเจ้าคางคกลอยไปแล้ว โอ้เห็นไหม คางคกมันบาดเจ็บณชาเลยใช้คาถาวิเศษลอยไปหาแม่มันใช่ไหม เออลอยไปแล้วโอ้โหลอยไปหาแม่มันแล้วนั่น โอ้โหณชาใช้คาถาวิเศษนะครับ ทำให้คางคกลอยได้นะครับไปหาแม่มัน เย้แม่คางคกกับลูกคางคกได้เจอกันแล้วโอ้โหดีใจกันใหญ่เลยนะ เออไม่ขอบคุณณชาด้วยอ่ะ โอ้ลูกมันบาดเจ็บใช่ไหมแม่มาตามใช่ไหมณชาเลยมาช่วยใช่ไหมณชาณชากับแม่ เราช่วยเหลือได้แล้วนะ เย้ อ่ะณชาเราช่วยคางคกได้ยัง ช่วยได้ยังเมื่อกี้ เย่ไหมเย่ไหม เย่เอาอะไรให้พ่อเนี่ย โอ้โหโอเคนะครับอ่ะงั้นก็ลาคลิปวันนี้ด้วยดอกไม้ดอกปีบนะครับณชาเก็บมาให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ ยังไงก็ฝาก กดติดตามช่องน้องณชาด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ